จิตใต้สำนึกคือคลังข้อมูลขนาดใหญ่ในใจเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เรารับรู้ได้ในทุกวัน แต่กลับเป็นผู้ควบคุมพฤติกรรม ความรู้สึก และการตัดสินใจในระดับลึกอย่างเงียบๆ ทุกประสบการณ์ในอดีต คำพูดที่เราได้ยินซ้ำๆ ความเชื่อจากครอบครัวหรือสังคม ล้วนถูกเก็บไว้อย่างแนบเนียน หลายครั้ง เราพยายามเปลี่ยนชีวิตด้วยการตั้งใจ แต่กลับพบว่าเหมือนมีบางอย่างภายในคอยขัดขวาง นั่นคือจิตใต้สำนึกนั่นเอง ถ้าเราไม่เปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างใน พลังของจิตใต้สำนึกจะดึงเรากลับไปสู่วงจรเดิมอีกครั้ง ข่าวดีคือเราสามารถเขียนโปรแกรมใหม่ให้จิตใต้สำนึกได้ ด้วยการพูดกับตัวเองในทางบวกทุกวัน นึกภาพตัวเองในสิ่งที่อยากเป็น และฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เช่น การทำสมาธิ หรือการใช้คำยืนยันซ้ำๆเป็นประจำ เมื่อเราค่อยๆ ปรับจิตใต้สำนึกให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการชีวิตภายนอก ก็จะเริ่มเปลี่ยนตาม ไม่ใช่ด้วยแรงบังคับ แต่ด้วยพลังจากภายในที่แท้จริง เพื่อนๆฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ